Expect ไว้ว่ากำไรเนี่ยอาจจะได้สักประมาณ หกพัน ถึง เจ็ดพัน ก็ได้ เอาหมดแล้วนะฮะ โอ้โห แต่ เก้าสิบสอง ก็ไม่ใช่ตัวเล่นๆเหมือนกัน หกพันสี่ร้อยสี่สิบ บาทนะฮะ
คำเตือน คลิปนี้อาจจะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้รับฟังควรมีอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปี อาจมีการใช้เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้สมาธิขั้นสูง หากคุณเป็นคนใจร้อน โปรดวางความใจร้อนลงและใช้สติในการรับชมด้วยครับผม
อ่ากราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของเรา นักวิจัยแมนนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ในเกมของต้นไม้แห่งโชคลาภอันมั่งคั่งนะครับผมวันนี้ก็ขอบอกเลยว่า เพิ่งเล่นไปเมื่อวานไปคลิปหนึ่งเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะสามารถทำกำไรก้อนโตกับเกมนี้ได้มากน้อยเพียงใดนะครับผมก่อนที่จะไปรับฟังคอนเทนต์ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทาง ทีมงานของเราด้วยนะครับผมก็วันนี้เราจะมาเล่นเป็นการซื้อ feature buy หรือ free spin นะครับผมก็ ไปเริ่มกันเลยดีกว่าสำหรับทุนวันนี้ก็คือ ห้าพัน นะครับผมขออนุญาตทำการเปิดด้วยทำการหมุน สิบ auto spin ไปก่อนเดี๋ยวอาจจะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับผมถึงวิธีการซื้อ feature buy ของเกมนี้นะครับผมแต่เหมือนว่าจะไม่ต้องซื้อแล้วหรือเปล่า ตอนนี้นะครับผมก็ อืมไม่ได้นะครับเหมือนหลอกให้มาดีใจเล่นสักครู่หนึ่งเท่านั้นเอง นะครับ รอไปรอจนกว่าจะหมด นะครับผมเดี๋ยวอาจจะทำการซื้อที่ทุนที่ค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยนะครับผมซึ่งเกมนี้ก็เป็นโดยส่วนตัวแล้วมองว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่สามารถทำกำไรก้อนโตได้ ค่อนข้างที่จะง่ายได้นะครับผมเราไปเริ่มกันที่ สิบนะครับผมในส่วนของการซื้อฟีเจอร์ในส่วนของสิบบาทเนี่ยคือเจ็ดร้อยห้าสิบถือว่าโดยส่วนตัวแล้วเจ็ดร้อยห้าสิบก็ถือว่าทุนค่อนข้างมากอยู่ นะครับผม อ่ะ อืม ข้อดีที่สุดของเกมนี้การซื้อ feature buy หรือ free spin นะครับผมเป็นจำนวน free spin ที่ไม่มีวันหมดนะครับผมเพียงแต่ว่า ถ้ากาถ้าเกิดนะครับผมเปิดการ์ดได้ตัวคูณเยอะๆก็มีโอกาสได้รางวัลก้อนโตนะครับผมเดี๋ยวหลังจากที่ทำการซื้อ feature buy เสร็จแล้วเนี่ยให้ทุกคนเนี่ยทำการปรับ bet นะครับผมสมมติว่า bet ครั้งหน้าเราอาจจะซื้อที่ห้าสิบ ห้าสิบเท่าไหร่ อ่ะ สามพันห้าร้อย นะครับผมให้ทำการหมุนด้วย bet นั้นจำนวนเงินสิบรอบด้วยกันนะครับผม อ่าหากมีการหมุนด้วยจำนวนเงินที่ต้องการซื้อ feature buy จำนวน สิบ รอบนะครับผมหลังจากทำการหมุนด้วย สิบ รอบเนี่ย auto spin เนี่ยเสร็จเรียบร้อยพอทำการซื้อ feature buy มีโอกาสนะครับผมที่คุณจะสามารถได้รับรางวัลก้อนโตค่อนข้างที่จะมาก อันนี้เป็นเทคนิคที่ทางนักวิจัยแมนได้คิดค้นขึ้นนะครับผมเดี๋ยวลองมาดูกันว่าสามารถทำได้จริงหรือเปล่า ซึ่งตอนที่ทางนักวิจัยได้ลองเทคนิคเนี่ยทางนักวิจัยนะครับผมลองไปแค่ สอง ครั้งเท่านั้น แต่ สอง ครั้งนั้นก็ได้รับรางวัลก้อนโตกลับมานะครับผมตอนนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด หรือว่าจะไม่กด free spin ดีกว่านะสำหรับเกม Prosperity Fortune Tree หรือต้นไม้แห่งโชคลาภจากสล็อต PG เกมใหม่ล่าสุดนะครับผมไป ไปเลยครับผมทำการซื้อ feature buy ด้วยจำนวนเงิน ห้าสิบ บาทนะครับผมจำนวนเงินที่กด auto spin สิบ นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกัน ก็เกมนี้หากได้สัญลักษณ์เป็นซองอั่งเปาสีทองนะครับผมก็จะขึ้นไปอยู่บนต้นไม้นะครับผมหากขึ้นไปอยู่บนต้นไม้เนี่ยก็ทุกครั้งที่มีการ spin ก็จะโปรยนะครับผมซองแดงขออภัยครับผมซองทองนั้นก็จะโปรยให้กับซองอื่นๆที่อยู่บนรีวนั่นเองนะครับผมตอนนี้หมุนสุดท้ายแล้วเหมือนจะได้รับรางวัลก้อนโตซองแดงมาแล้วครับผมซองแดงก็จะเพิ่มเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะเพิ่มแค่ตาเดียวเท่านั้นยกเว้นจะได้ซองสีทองนะครับผมก็ตอนนี้แต่ว่าข้อดีอ่าซองสีทองมาสักหนึ่งซองฮะอือหือแต่ว่าถ้าเกิดซองแดงเนี่ยก็จะมีตัวคูณขึ้นไปเรื่อยๆเหมือนกันซองทองทองที่สองครับโอ้โหเหมือนมีโอกาสได้รับรางวัลก้อนโตหรือเปล่าฮะซองแดงมาอีกหนึ่งนะครับผมขอซองทองอีกสักทองสักซองนะฮะเหมือนห้าสิบบาทจะมีการตัวคูณแต่อ่าเกมนี้นะครับผมไม่มีการ combo แต่อย่างใดนะครับผมแต่ว่าจะมีการหมุน free spin เรื่อยๆนะครับผมหากคุณได้รับช่องที่เหมือนเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมตอนนี้ก็หมดไปแล้วกับตัวคูณที่ค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรนะครับผมแล้วรางวัลทั้งหมดจะขึ้นอยู่กับต้นทุนที่เราลงนะครับผมต้นทุนที่ลงคือห้าสิบบาทห้าสิบคูณร้อยหกสิบสองไปก็ตอนนี้ แปดพันหนึ่ง ครับผมโอ้โหอันนี้เริ่มต้นไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนเพิ่ม bet เลยละกันเอาเป็น bet ที่เจ็ดสิบละกันนะครับผมสำหรับตอนนี้เดี๋ยวอาจจะทำการซื้อ feature buy อีกสักรอบหนึ่งนะครับหากคุณใช้เทคนิคนี้นะครับผมกับเกมต้นไม้แห่งโชคลาภก็มีโอกาสที่จะได้ได้รับรางวัลก้อนโตที่ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมอย่างเช่นเมื่อสักครู่เลยนะก็ถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่โดยส่วนตัวแล้วทางนักวิจัยแมนเนี่ยมองว่า ค่อนข้างที่จะ สามารถทำกำไรได้นะครับผม อันนี้ต้องพูดเลย ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่มาใหม่ แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีการซื้อ feature buy ที่รูปแบบที่น่าสนใจ แล้วก็ลุ้นระทึกด้วย หากมีการ โผล่ในสัญลักษณ์ใดก็ตามนะครับผม ก็มีโอกาสที่จะได้รับรางวัลก้อนโตค่อนข้างที่จะสูงนะครับผม เราไปกดกันที่ ห้าพัน บาทกับเดี๋ยวมันเดี่ยวนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสี่ auto spin นี้จะช่วยอะไร อ๋อ จะมีเหมือนตัวเปิดมาให้เลยนะครับผมสำหรับหากได้สี่ scatter นั่นเอง ถือว่าค่อนข้างที่จะใช้ได้เหมือนกัน อ่ะ ตอนนี้ต้องการซองสีทองอย่างเดียวเลยครับ ซองสีแดงก็ก็ดีเหมือนกัน แต่ซองสีทองจะดีกว่ามาแล้วครับผมตัวแรก ก็ยิ่งมีเยอะเท่าไหร่ก็จะยิ่งเหมือนปรับตัวตัวคูณเพิ่มเข้าไปเท่านั้นนะครับผม อือหือ ตอนนี้ซองแดงโผล่มาครับผม ซองแดงจะแจกจ่ายไปให้กับคนอื่นด้วยนะ คูณสองครับ อือหือ ถือว่าสวยงามใช้ได้ ไป ขอเพิ่มอีกครับ จังหวะนี้ขอเพิ่มอีก เพราะว่าลงทุนไป ห้าพัน กว่าบาทนะครับผม ก็ expect ไว้ว่ากำไรเนี่ยอาจจะได้สักประมาณ หกพัน ถึง เจ็ดพัน ก็ได้นะครับผม เอาหมดแล้วนะฮะ โอ้โห แต่ เก้าสิบสอง ก็ไม่ใช่ตัวเล่นๆเหมือนกัน หกพันสี่ร้อยสี่สิบ บาทนะฮะ ถือว่าค่อนข้างที่จะ ใช้การได้สำหรับ Prosperity Fortune Tree หรือเกมต้นไม้แห่ง สล็อต PG นะครับผม ยังไงฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางนักวิจัยแมนนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม